ชีวิตเรามันประเมินราคาไม่ได้ ใครมาให้10 ล้าน 20 ล้านนะจะตายก็ไม่เอาเราอาจจะไม่ซื้อรถใหม่ก็ได้ ไม่ซื้อบ้านใหม่ ไม่ซื้อเครื่องประดับ แต่เราอ่ะจะต้องกินน้ำยาเทียนเซีย เพื่อเราจะได้ไม่กลับมาเป็นอีก แข็งแรง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี อันนั้นแหละเป็นยาวิเศษ จะช่วยเราอ่ะได้เยอะมากเลย แล้วมันก็จะลดอาการข้างเคียงของการให้คีโมฉายแสงนะคะ น้ำยาเทียนเซียเนี่ยค่ะช่วยเราได้เยอะเลยอะค่ะ เพราะว่าเรามีส่วนที่ให้กำลังใจเรานะคะ ทั้งทางจิตใจแล้วก็ทางกายภาพก็คือมันสามารถไปฆ่าเนื้อร้าย เพราะชีวิตเรามีค่ามากมาย ค่าน้ำยาเทียนเซียไม่กี่บาทเอง แต่ว่าชีวิตเรามันประเมินราคาไม่ได้ เดี๋ยวให้แจ้งเนี่ยให้ใครมาให้10 ล้าน 20 ล้านนะจะตายก็ไม่เอาเราอาจจะไม่ซื้อรถใหม่ก็ได้ ไม่ซื้อบ้านใหม่ ไม่ซื้อเครื่องประดับ ไม่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ แต่เราอ่ะจะต้องกินน้ำยาเทียนเซีย เพื่อเราจะได้ไม่กลับมาเป็นอีก แข็งแรง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไปทำบุญกับคุณแม่ได้ดูแลลูกหลานนะคะแล้วก็ได้ไปเห็นวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆเพราะโลกนี้มันก็ยังน่าอยู่ อยากบอกว่าพอเป็นแล้วนะคะกว่าคุณจะรอหมอผ่าตัดกว่าจะนัดนะคะน้ำยาเทียนเซียส่งมาโดยตรงถึงบ้านเลย อันนั้นแหละเป็นยาวิเศษที่ทำให้มันชะลอมันฆ่าเชื้ออะไรไปนะคะมันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลย กว่าจะหมอจะนัดว่าหมอไปตรวจแล้วอ้าวไม่มีเชื้ออะไรแล้ว เพราะฉะนั้นทานเถอะค่ะมันดีมากเลยค่ะ มันช่วยกำลังใจถ้าเรามัวรอหมอเชื้ออาจจะลามไปแล้ว อาจจะแบบรักษาไม่ได้แล้วเพราะหมออย่าลืมนะคะโรงพยาบาลคนเป็นร้อยเป็นพันหมอท่านเดียวคิวรอนานกว่าจะได้ผ่าตัดกว่าจะได้ฉายแสงบางท่านก็ทนไม่ไหวแต่อันนี้มันจะช่วยเราอ่ะได้เยอะมากเลย แล้วมันก็จะลดอาการข้างเคียงของการให้คีโมฉายแสงนะคะมันทำให้เราอ่ะถ้าผ่าตัดไปแล้วหายแน่นอนแล้วก็ทานน้ำยาเทียนเซียเนี่ยค่ะช่วยเราได้เยอะเลยอะค่ะ เราก็จะมีกำลังใจอะค่ะ